เออเอ๊ะเออน้องคะ เพื่อนน้องนี่ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าหรือยังคะ
เฮ้ย ไอ้กี้ แกไปกัดมือพี่เขาทำไมวะ
ชึบน้องเกิดบ้าอะไรขึ้นมาคะ อยู่ก็มากัดมือพี่ทำไมเนี่ยมันเจ็บนะคะใช้ให้พี่มายุ่งกับคิ้วของกี้โดยไม่รับอนุญาตหรอแต่งหน้ามันต้องกันคิ้วด้วยไม่ใช่เหรอ
ใคร
แต่มันก็ควรถามก่อนปะคะ กับการถ้ากี้ไปตัดผมพี่แล้วว่าอ้างว่าเป็นคอนเซปต์พี่จะโอเคไหมคะกับคิ้วมันคนละอย่างกันหรือเปล่าคะ
ผม
มันก็ขนบนผิวหนังเหมือนกันนั่นแหละ พี่ตอบมาได้ว่าพี่จะโอเคหรือเปล่า แต่นี่มันแค่คิ้วนะ น่ารอดแฮะ
ไม่น่ารอดแฮะ
ต้องมาเลียงไม่ยอมตอบคำถามเลยเนาะ เออ ขอขัดนิดนึงนะ แต่ถ้าน้องกี้ไม่ยอมกัดคิ้ว งั้นเรามาลบคิ้วด้วยกาวแท่งแบบเด็กคอสเพลย์แทนดีไหม เดี๋ยวฉันจะลบคิ้วให้แล้วแกค่อยเขียนคิ้วทับอีกทีแบบนี้โอเคไหมเริ่มจากทากาวลงกันคิ้วแล้วจากนั้นก็
เวทมนต์คาถาบนไหนกันเนี่ย
ทาแป้งทับตาม เอาล่ะ เสร็จแล้ว สวยมากค่ะ
โอ้โห โคตรน่ารักเลย
เออ เป็นไงบ้าง
สุดยอด พี่กาวแต่งหน้าโคตรเก่ง
นี่มันดีมากๆเลยนะเกาแค่คิดถึงตอนโปรโมทตอนถ่ายหลายๆมันเก่งเลยสิบ้าจริง
คอนเซปต์ก็
เดินออกมาเกินคาดไปหน่อย
เอฟ ซี พี่กี้ค่ะ
เดี๋ยวแกจะโดนถีบ น่ารักเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆเลย น้ำตาจะไหล อยู่ๆภาพในหัวที่เคยมองไอเด็กนรกนี่ แต่ก็ต้องขอขอบคุณจากใจเลยนะคะ ที่คุณพี่คนเด่นคนดังของมหาลัยอุตส่าห์ไปซื้อของมาให้อ้าวอ้าวเรื่องสูบบุหรี่นี่เป็นความลับเหรอคะพี่กาว กาวช่วยไปซื้อน้ำให้กี้ด้วยนะคะ พี่น่ะก็เป็นแค่คนรับใช้เท่านั้นแหละ มันก็ถูกแทนที่ด้วยเวอร์ชั่นที่กลายเป็นนางฟ้าแล้ว น่าสั่งให้กลายเป็นหมาคาสีขาแล้วเห่ายังไม่โกรธกาวลองกลายเป็นหมาดูหน่อย
เลย
ตากล้องของเรามาแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มถ่ายรูปกันเถอะ เดี๋ยวนะขออีกนิด ถอดเสื้อยืดออกมาก่อน อืม อะไรอีก พี่รีบๆปล่อยกี้ไปถ่ายรูปจะได้รีบๆอีกนิดนะคะคนสวยคราวนี้ขอแค่ทำผมอีกนิดเดียวนะคิ้วไม่แหว่งแบบตอนแรกหรอกค่ะจริงพอมาจับแต่งให้ดูน่ารักแบบนี้แล้ว
จบกันสักทีได้ไหม ลองค่ะ ความ
ก็แอบรู้สึกคล้ายๆ เอาล่ะเสร็จแล้วจ้า บอกเลยว่าโคตรน่ารักน้องกี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเยอะจริงๆ ไม่เห็นจะชอบเลยสักนิด เอาทรงเมื่อกี้กลับมาเดี๋ยวนี้ ว่าไปมัดผมครึ่งหัวแบบนี้ แล้วก็จัดทรงหน้าม้าแบบนี้มันเหมือนทรงผมของพี่มีนเลยนี่นา เสร็จแล้วไปถ่ายรูปกันน้องกี้